ดูสีขาวมุกนะครับ เวลามันโดนแดดส่องนะ โอ้โห สวยฟุ้งฟิ้งมากเลยนะครับ คันนี้เป็น All New Fortuner นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี นะครับ เลขไมล์เก้าหมื่น เอ้ย เลขไมล์เก้าพันเก้าร้อย กิโลนะครับ กับราคานะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ รถป้ายแดงเลยตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ test drive นะครับ
นี่นะครับเป็นห้องเครื่องของ All New Fortuner เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ เก้าพันเก้าร้อย กิโลนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้รถเดิมมาก เดิมสุดๆนะ เลขไมล์ เก้าพันเก้าร้อย กิโลนะครับ หากใครอยากได้ All New Fortuner นะครับ โฉมนี้นะ สีขาวมุกนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ เก้าพันเก้าร้อย กิโลนะครับ ติดต่อผมเนสเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ รถเลขไมล์ เก้าพันเก้าร้อย กิโลครับดิสเบรกทั้ง
เป็น
สี่ ล้อเลยนะครับ คันนี้ได้ยาง Bridgestone นะครับ ของดูเลอร์ไปเลยนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ กับบันไดด้านข้างเดิมๆ สีขาวมุกเงาแวบทั้งคันเลยนะครับ คันนี้ดิสสี่ล้อนะครับ ด้านหลังนี่อย่างเนียนนะครับ
เดี๋ยวดู
ภายในห้องโดยสารรถปี ยี่สิบ นะ โอ้โห ใช้น้อยมากนะครับ ไมล์ เก้าพันเก้าร้อย กิโลนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ test drive นะครับ ไม่ใช่ demo นะ เป็นรถป้ายแดงมามือเดียวเลยนะครับ สีขาวมุกนะ เบาะนี้ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สวยๆ เนียนๆ และที่สำคัญคือกลิ่นนี่หอมมากนะสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาว่าไม่เชื่อนะว่าไมล์
เดี๋ยวจะหา
เก้าพันเก้าร้อย จริงๆ หรือเปล่านะครับ ผมพาไปชมนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ปุ่ม Push Start พวงมาลัย multifunction Paddle Shift สองฝั่งนะครับ เลขไมล์นี่ครับ เก้าพันเก้าร้อย กิโล ไมล์แท้แน่นอน ตรวจประวัติศูนย์นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ ข้างในอย่างเนียนเลยนะครับ คอนโซลคอนโซลอะไรต่างๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มี All New Fortuner เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ สำหรับใครนะที่พลาดคันที่เป็นตัว demo กับตัว Test Drive Legender ตอนนั้นไปนะครับ เจอคันนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับ คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว All New Fortuner สองจุดสี่ วี ทู ดับเบิลยู ดี นะครับ คันนี้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หลายท่านอาจสงสัยว่าทำไมเอ้ยราคาสูงนะครับ ผมบอกเลยคันนี้เลขไมล์ เก้าพันเก้าร้อย กิโลนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เลขไมล์ เก้าพันเก้าร้อย กิโลนะครับ กับ All New Fortuner สีขาวมุกปี สองพันยี่สิบ แท้ๆเลยนะครับ ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะนะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึง เพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะครับ อ่า จอดถ่ายตรงนี้ดีเหมือนกันนะ ดูแสงนะครับ ตัวสีขาวมุกเนี่ยเวลาแสงมันโดนแดดอะมันนวลมากเลยนะครับ มันนวลมากนะครับ สวยๆเลยเนี่ยโหยสวยวิ้งเลยนะครับ กระจังหน้าเงาแวบนะ กระจังหน้าเงาแวบนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนเปิดปิดออโต้นะครับ สูงต่ำออโต้นะครับ ไฟ multi แบบ bi-beam นะครับ ให้ ห้า จุดเหมือนเดิมนะครับ ข้างในนี้นะ เป็นโคมแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ ใสๆนะครับ คันนี้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับ ใครที่อยากได้รถใหม่ๆ น้องๆ ป้ายแดงนะ คันนี้เลย เพราะว่าเลขไมล์ เก้าพันเก้าร้อย กิโลนะครับ รถน่าจะใช้มานิดเดียวจริงๆนะ รถปี ยี่สิบ นะครับ แต่การใช้งานน้อยมาก นะครับ ชุดกันชนแนบสนิทเลยนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ด้านล้อก็เป็นล้อ two-tone นะครับ ปัดหน้าเงา นะครับ ยางก็เป็น Bridgestone ปี ยี่สิบ เนาะนะเป็นยางติดรถตรงรุ่นมานะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ ตัวนี้นะ ด้านในบางโคนยังไม่ได้ล้าง นะครับ ยังไม่ได้เคลียร์เลยนะ รถเพิ่งมาเลย นะครับ สวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์เก้าพันเก้าร้อยกิโลนะครับ ถ้าใครอยากได้รถใหม่ๆ สดๆ แบบนี้ก็ติดต่อผมเนสเพชรยนต์นะครับ ดูสีนะครับ ดูสี โอ้โห เงาแวบนะ เงามาก นะ คันนี้ก็ติดฟิล์มมาทั้งคันแล้ว นะครับ มีกันสาดติดฟงติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> เสียเต๋า <laughs> นะ ติดฟิล์มรอบคันมาแล้วนะครับ แล้วก็มีกันสาดมาให้ด้วย นะครับ ปี ยี่สิบ แน่นอนว่ามีไฟตรงนี้ มีไฟตรงใต้กระจก นะครับ มีไฟมาให้ใต้กระจก นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ใต้นี้นะ มันมีไฟมาให้ตอนเปิดประตู นะครับ กระจกมองข้างก็ครอบเป็นสีขาวมุกนะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับ ตรงหูช้างแล้วก็มีไฟเลี้ยวใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าสีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคันเลยดูเม็ดสี นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ แล้วก็มี ของติดมาเพิ่มนะ เป็นค้ำโช้คฝากระโปรงนะ เป็นของ Toyota แท้เลย นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างออกมาจากศูนย์หมด นะครับ ผมบอกเลยว่าเนี่ยดู เสาประตูนะครับ เอ บี นะครับ เดิมๆ สวยๆเลย คันนี้เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ จากด้านหน้ามาด้านหลัง นะครับ รถสวยเดิมมากนะ ไมล์เก้าพันเก้าร้อยกิโลนะครับ ซื้อรถกับผมนะครับ แล้วก็บริษัทเพชรยนต์ไว้ใจได้ นะครับ รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ การันตีด้วยคุณภาพมากกว่า ยี่สิบสาม ปีนะ นะครับ แม็กด้านหลังก็เป็นลายเดียวกับด้านหน้าเป็น two-tone สีเทาปัดหน้าเงานะครับ เป็นดิสเบรกเช่นกัน นะครับ ดิสเบรกนี่ต้องบอกว่าใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลย นะครับ เนี่ยดิสเบรกแบบเงาเงา ไม่มีสนิม นะครับ ใหม่เนียนกริปนะครับ หัวนงหัวน็อตที่ไม่มีถลอก ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาไม่เคยถอด นะครับ ยางนี่เหลือๆเลยนะ เป็นปี ยี่สิบไปใช้ได้อีกยาว นะครับ รถสวยมากนะครับสำหรับคันนี้ นะ คัสซงคัสซีอะไรต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมดูนะคัสซี นะครับ เดิมๆนะครับ แล้วก็พวกบางคนนี้ก็เป็นสีเดิมหมดเลย นะครับ สองเลขคัสซงคัสซีเห็นชัดหมดทุกจุด นะครับ โอ้โห รถ เดิมๆบางๆเลยคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ใครที่ชอบโฉมนี้นะ คันนี้ตอบโจทย์นะ เพราะว่าเลขไมล์เก้าพันเก้าร้อยกิโล นะครับ วันนี้ก็ช่วงเย็นแล้วจะห้าโมงแล้วก็ยังมีลูกค้า walk in เข้ามานะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สิ้นเดือนเนาะนะครับ ใครที่อยากดูรถก็เข้ามาดูกันช่วงสัปดาห์นี้กันเยอะ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีก สองสาม วันก็เงินเดือนออกแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ออกรถก็ไม่ค่อยได้ใช้เงินนะนะครับ ที่นี่นะ เพราะว่ามันจัดเต็มทุกคันอยู่แล้ว นะครับ ดูสีนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ท่านผู้ชมคุ้มค่าแน่นอนกับคันนี้ นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวัง นะครับ สีดิโอ้โห สวยแบบสวยจริงไม่มีที่ติเลย ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี คาดหลังเป็นโลโก้ Fortuner มีกล้องมองหลังมาให้ นะครับ ทะเบียนสวยนะเนี่ย หกเจ็ดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็มีคาดหลัง แล้วก็มี กระจก ติดฟิล์มแล้วก็มีไฟเอ้ยไม่ใช่มีไฟ มี ไลฟ้า นะครับ แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์ ด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นสปอยเลอร์สวยๆเลย นะครับเอ่อผมอาจจะพูดรวนๆนิดนึง นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งประชุมเสร็จ นะเพิ่งประชุมเสร็จโดนไปหลายยกเหมือนกันนะครับมึนไปหมดแล้วนะพอดีเดินออกมาเจอคันนี้พอดีก็เลยเอามาถ่ายท่านผู้ชมได้ชมนะครับ Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ สีขาวมุก นะครับ ฝาท้ายเปิดเงียบนะครับ สวยๆนะปุ่มไม่มีถลอกนะครับ นะจระบงจระบีน้ำยา ลื่นๆยังอยู่ในนี้อยู่เลย นะครับสติกเกอร์เดิมทุกจุด นะครับโครงสร้างตัวรถต้องบอกว่า พันเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ นะครับดูนะครับพวกจุดเม็ดอาร์คนะครับรอยทางน้ำต่างๆนะครับ นะสีเนี่ยโอ้โหอย่างเนียนเลยนะทั้งนอกทั้งใน นะครับอันนี้รถยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับมันจะมีคราบน้ำฝนคราบอะไรอยู่บ้าง นะครับหัวน็อตไม่มีขยับแน่นอนสำหรับคันนี้ นะครับ ก็ประหยัดกว่าป้ายแดงไป สองสาม แสนเหมือนกันนะครับเพราะว่าคันนี้เลขไมล์ เก้าพันเก้าร้อย กิโลนะครับกับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท นะครับยังไงก็คุ้มนะถ้าใครไม่ชอบคันนี้ไมล์ เก้าพัน เรามีไมล์ ห้าหมื่น อีกคันหนึ่งนะไมล์ ห้าหมื่น อันนั้น หนึ่งล้าน เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนั้นไมล์ ห้าหมื่น แต่คันนี้ไมล์ เก้าพัน นะ ต่างกันพอสมควรนะครับเพิ่มมาอีกแสนหนึ่งนะครับได้รถสดๆนะครับเครื่องแน่นๆนะครับพรมพื้นเป็นสีดำนะครับตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลพับเก็บเรียบร้อย นะครับ ไม่ต้องถามเรื่องการใช้งานเบาะหลังนะครับน่าจะไม่เกินสิบที ดูจากสภาพแล้วนะครับ เนี่ยดูไม่ได้เอาลงเลยดูเหล็ก นะครับน่าจะไม่เกินสิบครั้งนะครับรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยสดจริงๆนะครับหากใครสนใจนะครับก็สะดวกเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะกรุงเทพนะครับมีนบุรีเสรีไทยหกสิบแปด นะครับหรือว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาก็สามารถจองรถทางออนไลน์แล้วก็จัดไฟแนนซ์ทางออนไลน์ได้เลย นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีมีบริการจองรถออนไลน์นะครับมีเอกสารจองรถให้ถูกต้องนะครับแล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะครับมีบริการส่งมอบรถให้ ด้วยนะครับแล้วตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น เยอะแยะเลยนะครับมีขับฟรีสามเดือนขับฟรีเก้าสิบวันดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า สี่ปีห้าปี นะครับสำหรับธนาคาร ที ที บี เนาะ นะครับโครงสร้างตัวรถนี่ไม่ต้องพูดเยอะนะครับรถใหม่ขนาดนี้นะครับรถสวยขนาดนี้ นะครับดูให้ถูกใจนะครับแล้วก็มาจิ้มได้เลยนะ นะครับจิ้มเบอร์โทรศัพท์โทรหาผมนะครับศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับการันตีโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับบริษัทเพชรยนต์นะ นะครับนี่สวยๆดูนอกใน นะครับสีนอกสีใน โอ้โหคมชัดลึกโอ้โหแน่นมาก นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คกลมๆเนียนๆ นะครับกับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้นะครับ ตัวโบงตัวเบาะนะครับแถวสองเนี่ย ผมว่าไม่เคยนั่งเอาไหมเนี่ย น่าจะไม่เคยนั่งเลยนะครับ เบาะตึง ตึงเปรี้ยนะครับ เบาะใหม่เอี่ยมนะครับ ที่เท้าคงที่เท้าแขนคงไม่ได้เอาออกอะนะ ไมล์เก้าพันนะไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะดูจากสภาพแล้วนะรถสดมากนะทั้งข้างในข้างนอกนะครับ เหมือนเข็นออกมาจากโชว์รูมโตโยต้านะครับ เพราะว่ารถไม่ช้ำเลยนะ รถไม่ช้ำเลยคันนี้นะครับกุญแจ smart keyless สองดอกนะครับ ครบๆนะครับ กระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับโครเมียมไม่มีบุบนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานเป็นออโต้ทั้งหมดเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปีกหมอนไม่มียุบนะครับพวงมาลัย full multifunction นะครับ เกียร์ paddle shift นะครับพวงมาลัยก็เป็นหนังสามก้านนะครับ ข้างบนก็เป็นลายไม้แต่เป็นสีด้านนะครับ เนี่ยเลขไมล์นะครับ เก้าพันเก้าร้อยสิบสาม กิโลนะครับ เก้าพันเก้าร้อยสิบสาม กิโลนะครับ กับรถนี่เนียนๆนะ ดูปงดูปุ่มนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อผมเนสเพชรยนต์ได้เลยนะครับ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ รับสายทั้งวันทั้งคืนนะครับ ขอให้โทรนะครับ จองได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ กินข้าวอาบน้ำขับรถรับสายได้หมดนะครับ เกียร์ออโต้ หก สปีด Tiptronic บวกลบนะครับ หัวเกียร์เนียนๆนะครับ โหมดการขับขี่ สอง โหมด Eco Mode และ Power Mode นะครับ คือจุดเด่นๆของคันนี้นะ ผมบอกเลยว่า หนึ่ง ราคาดี สอง ไมล์น้อย สาม สภาพรถเดิมมาก ไม่เคยแกะ ไม่เคยแงะอะไรทั้งสิ้นนะครับ รถเดิมสุดๆนะครับ ฝากระโปรงเหมือนที่ผมบอกเขาใส่ค้ำโช้คโตโยต้ามานะครับ ผมเปิดมือเดียวนะครับ ตอนแรกผมก็งงเฮ้ยเขาติดค้ำโช้คทำไม อ๋อ พอไปดู อ๋อ มันเป็นแขนของโตโยต้านะครับ ก็โอเคนะครับ ติดก็ต้องติดของแท้จากศูนย์นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ แล้วก็มีรับประกงรับประกันอะไรให้นะครับ เนี่ย เป็นแขนค้ำของโตโยต้านะครับ ก็เจาะ ไม่ใช่เจาะสิ ก็จับยึดมาอย่างดีนะครับ มันค้ำสองรอบนะ นะครับ แต่น็อตไม่ขยับนะครับ น็อตตัวล่างไม่ได้แกะนะ เราแกะแต่ตัวบน เพราะว่ามันต้องไปเปลี่ยนน็อตตรงนี้นะครับ เดิมๆนะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ใสๆเลยคันนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตน้ำนะครับ ขั้วแบตก็ไม่มีขึ้นสนิมนะครับ คันนี้นะ All New Fortuner นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ หากใครสนใจนะ ติดต่อผมเนสเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก แผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบ สติกเกอร์มอกครบหมดนะครับ ตัวรถนะครับ รับประกันกี เอ้ย รับประกันกี <laughs> รับ warranty นะครับ ประวัติศูนย์นะครับ โอ้ตื่นเต้นนะ เจอรถเนียนๆแบบนี้นะครับ รถไมล์หลักพันเดี๋ยวนี้เข้ามาค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้ามีเข้ามาก็ไปเร็วเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ กับ All New Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเลขไมล์ เก้าพันเก้าร้อย กิโลนี่ ท่านผู้ชมไปพลิกแผ่นดินหานะน่าจะไม่เจอแล้ว นะครับ เพราะว่ารถเราต้องบอกว่าเพชรยนต์เราเนี่ยแหละ คือหารถเก่งด้วยนะครับ รถทุกคันที่เข้ามา คือเราจะได้สิทธิ์ไปซื้อก่อนที่อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นรถที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ จากบริษัทเพชรยนต์แล้วก็จากมือผมนะ การันตีทุกคัน นะครับ เนาะคันนี้ก็เป็น All New Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ เลขไมล์ เก้าพันเก้าร้อย กิโลนะครับ กับบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับ ใครสนใจคันนี้นะ ติดต่อได้เลย นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ครับ นะครับ เดี๋ยวแถมนิดนึง รถกระบะมีนะ มีเยอะมากด้วยนะครับ มิว เอ็กซ์ ก็มีนะครับ Stealth ก็มี Revo ก็มี นะครับ คันนี้เป็น Iconic สีขาวนะครับ คันนี้เป็น Fortuner Champ สามจุดศูนย์ นะครับ หกสี่เก้า นะครับ คันนี้ นะครับ สองจุดสี่ นะ คันนั้นก็ขายนะ คันนั้นเป็นรถเจ้าของนะ นะครับ หากใครสนใจนะครับ รถสวยๆ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่ผมเนสเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ